เมื่อสักครู่นี้คุณผู้ชมค่ะก่อนที่เราเข้าไปบริเวณที่เป็นที่ประดิษฐานของพระอัฏฐารสนะคะตอนทางเข้าที่หนีแน่พาคุณผู้ชมเดินเข้าไปเราก็จะเห็นว่ามีพระพุทธรูปองค์ใหญ่อีกหนึ่งองค์ที่มีความสวยงามมากๆเช่นเดียวกันนั่นก็คือหลวงพ่อดุสิตนั่นเองค่ะมาอ่านประวัติตรงนี้บอกว่าเป็นพระประธานประจำพระอุโบสถ นะคะในวัดดุสิตมาก่อนนะคะซึ่งเดิมเนี่ยก็เรียกเอ่อเขาเรียกว่าวัดแห่งนั้นว่า วัด เบญจมบพิตรนั่นเองนะคะแล้วก็เมื่อพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้ทรงสร้างพระราชวังดุสิตก็เลยต้องมีการขยับขยายวัดใช่ไหมคะก็เลยได้มีการ ย้ายนะคะพระพุทธรูปแห่งนี้ซึ่งเคยเป็นพระประธานในพระอุโบสถวัดดุสิตไปประดิษฐานอยู่ในห้องด้านหลังเมื่อสักครู่นี้ก่อนที่เราจะเข้าไปบริเวณพระอัฏฐารสนั่นเองค่ะก็เลยเป็นที่ประดิษฐานของ พระพุทธรูปองค์นี้มาจนถึงปัจจุบันนั่นเองนี่แหละค่ะก็เป็นประวัติความเป็นมาคร่าวๆอยากให้คุณผู้ชมได้มากราบขอพรกันนะคะจากบริเวณตรงส่วนนี้ที่บอกคุณผู้ชมไปว่าเป็นที่ส่วนแรกนั่นก็คือพระวิหารแล้วก็พระอุโบสถที่อยู่ในวัดสะเกษ เดี๋ยวเราจะไปอีกส่วนหนึ่งนั่นก็คือที่เราเรียกกันว่าพระบรมบรรพต เป็นส่วนที่มีความสำคัญมากๆแล้วก็มีชื่อเสียง โด่งดังไประดับโลกเลยทีเดียวนะคะอยู่ที่วัดสะเกษแห่งนี้หันไปด้านหลังคุณผู้ชมนี่แหละค่ะ ด้านหลังหนึ่งด้านทางด้านนู้นนั่นก็คือเจดีย์ภูเขาทองซึ่งเราจะต้องเดินไป เราก็ต้องขึ้นไปด้วยเท้าของเราสองคน สองไม่ใช่สองในคนเดียวด้วยเนี่ยต้องขึ้นไปบนนู้นโอ้นะคะมีความประวัติความเป็นมาที่น่าสนใจมากๆจริงวัดแห่งนี้ระหว่างทางนะคะเราจะเห็นว่ามี การประดับด้วยพุทธศิลป์เนี่ยเยอะแยะมากมายเลยนะคะ กว่าจะไปถึงก็ สามารถแวะเข้าไปชมบริเวณรอบๆวัดได้เช่นเดียวกัน เอาละค่ะคุณผู้ชมใกล้ถึงแล้วนะคะบริเวณทางขึ้นไปเจดีย์ภูเขาทองแต่คุณผู้ชมทราบไหมคะว่าก่อนที่เขาจะเรียกว่าเจดีย์ภูเขาทองมาจนถึงทุกวันนี้เนี่ยแต่ก่อนนะคะจริงๆแล้วเนี่ยชื่อที่ถูกต้องเลยก็คือบรมบรมบรรพตนั่นเองนะคะเป็นนามพระราชทานที่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้ทรงพระราชทานสถานที่บริเวณตรงนี้ว่าบรมบรรพตนะคะแล้วก็ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าเปลี่ยนชื่อเป็นพระเจดีย์ภูเขาทองมาจนถึงปัจจุบันนะคะแต่ว่าชาวบ้านโดยส่วนใหญ่หรือว่านักท่องเที่ยวเราก็จะเรียกว่าเจดีย์ภูเขาทองกันแบบสั้นๆง่ายๆนะคะ พอเรามาใกล้ๆเราก็จะไม่เห็นแล้วนะคะอยู่ไกลๆมีโอกาสได้เห็นแต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะไปชมเราก็จะต้องขึ้นไป แล้วก็เรียกว่ามี การประดิษฐานของพระบรมสารีริกธาตุให้ได้ไปนมัสการกันบริเวณด้านบนด้วยนะคะแต่ว่านี่ เพื่อความเป็นสิริมงคลเรามาที่นี่แล้วนะคะ ไหนน่าเคยมาตอนช่วงปีใหม่พระท่านก็ได้มีการแบบเชิญชวนบอกว่าเวลาเราขึ้นไปที่บริเวณภูเขาทองเสมือนว่าเราได้จะขึ้นไปบนสวรรค์เพราะฉะนั้นเราจะนำความดีนำสิ่งดีๆขึ้นไปใช่ไหมคะ ก็สามารถที่จะบูชาแผ่นทอง แล้วก็ นำขึ้นไปด้านบนได้เลยไหนน่าจะพาคุณผู้ชมขึ้นไปบริเวณเจดีย์ภูเขาทองซึ่งอยู่ ไม่รู้ว่ากี่ชั้นนะคะแต่ที่แน่ๆน่าจะสูงมากแล้วก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะบูชาแผ่นดวงเพื่อที่จะนำขึ้นไปเป็นการสร้างความเป็นสิริมงคลแล้วก็เสริมดวงชะตาให้กับเราเสมือนว่าเราได้นำดวงชะตาไปฝากไว้บนสวรรค์ให้ชีวิตของเราขึ้นไปบนสวรรค์นั่นเองเอาละค่ะคุณผู้ชมเราขึ้นกันเลยดีกว่า นี่นะคะ ระหว่างทางขึ้นไปนะคะก็จะมี จุดที่เราจะได้ชม ความสวยงามนะคะรอบๆ นี่ก็เป็นองค์พระศิวลีนะคะ บอกว่าพระบรมบรรพตแห่งนี้นะคะก็มีประวัติความเป็นมาที่ยาวนานมากๆเขาบอกว่าเปรียบเสมือนเป็นมงกุฎทองครอบกรุงเทพมหานครจริงๆก็ดูน่าจะเป็นแบบนั้นนะคะเพราะทุกครั้งที่เราได้มีโอกาสขับผ่านบริเวณถนนราชดำเนิน เลยสะพานผ่านฟ้ามาแค่แป๊บเดียวเราก็จะเห็นว่าโอ้โห เจดีย์สีทองอร่ามสวยมากๆนะคะซึ่งฝรั่งก็จะเรียกบริเวณนี้ว่า The Golden Mount Thailand นี่แหละ
ในสมัย
นี่คือด้านล่างแล้วก็ขึ้นไปด้านบนนะคะ
ตั้ง
ซึ่งเรากำลังจะเดินขึ้นไปซึ่งตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ค่ะ
ที่จะยิง
กำลังจะค่อยเดินขึ้นไปทีละก้าวทีละก้าวไปค่ะ
ทิ้งระเบิด แต่ว่า ก็เป็น
นี่
ความศักดิ์สิทธิ์อย่างหนึ่งของภูเขาทอง
เขาบอกว่า พระบรมบรรพตแห่งนี้หรือว่าเจดีย์ภูเขาทองนี่นะคะ
แม้จะทิ้งระเบิดได้ก็ไม่ถูกภูเขาทองสักทีนึง
มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลกประวัติความเป็นมายาวนานมากๆนะคะโดยตั้งแต่สมัยพระราชวงศ์จักรีถึงสามพระองค์ด้วยกันที่ สร้างเจดีย์แห่งนี้ นะคะคือตั้งแต่สมัยสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สามนะคะแล้วก็มา พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่แล้วก็พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวถึงสามรัชกาลนั่นเองค่ะ
สังหรณ์เป็นงานใหญ่ ความถาวรมั่นมั่นคงแข็งแรงปรากฏอยู่ถึงปัจจุบัน
พูดถึงความเป็นมาของที่นี่ นี่
และด้วยเหตุนั้นแหละจากการซ่อมครั้งนั้นแหละที่ไม่ทราบว่า
นะคะ บอกว่าอย่างที่เห็นข้างล่างก็จะมีการเขียนว่าเป็นการบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ ซึ่งเป็นพระบรมสารีริกธาตุที่อัญเชิญนะคะ มาจากประเทศอินเดียคุณผู้ชมค่ะเมืองกบิลพัส
ว่าพระบรมสารี
มาบรรจุตั้งแต่ สมัยรัชกาลที่สาม จวบมาจนถึงปัจจุบัน
เมื่อต้องอย่างนั้น
เอาละค่ะ
ที่
อีกนิดนึง
ที่
เหนื่อยนักพักดื่มน้ำ เป็นกาแฟบุญซะด้วย โอ้โห
เมื่อ องค์
แล้วก็ระหว่างทางไปเนี่ยนะคะ ก็จะมีระฆัง ซึ่ง เราก็จะ เรียกว่าเป็นการบอกบุญไปจนถึงสวรรค์เลยค่ะ
ทองนั่นเป็นสิ่งสำคัญ
อันนี้ไม่มี
อย่างยิ่ง จึงได้ทรง
นี่
บอกแก่ทางภายในวัดให้ช่วยกันดูแลรักษา
ซึ่งเพื่อความเป็นสิริมงคลนี่ค่ะเขาเขียนไว้บอกว่า บทสวดบูชาพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณเพื่อความเป็นสิริมงคล
ที่ดินเคยยกย่องที่ดินประเทศเคยเขียนไว้ว่าเป็นดิน
ตั้งนะโมสามจบ อ่า
ทอง
เราก็ตั้งไว้ในใจ
ของกรุงเทพมหานคร แต่ว่าบางทีก็ไม่ค่อยได้สนใจกัน ทางวัดนั้นถือว่าเป็นสิ่งสำคัญตามที่เจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราช
ระฆังที่นี่ก็จะมี
มหาเถระทรงได้ทรง
ลวดลายของ
แนะไว้
เจดีย์ภูเขาทองด้วยนะคะ
ช่วยกันรักษาดูแลต่อมา
นี่
จากนั้น เมื่อ
เป็นการถวายเป็นพุทธบูชา
ท่านทั้งหลายก็ควรจะทราบกันได้ว่าในหลวงรัชกาลที่
อย่าไปยืนใกล้ๆนะคะ เดี๋ยวกระแทกปาก นี่
เห็นว่าควรจะนำมาไว้ในนครหลวง จึงได้ทรง
เป็นมรดกแห่งมหานคร
รอ
ใกล้แล้วคุณผู้ชมอีกนิดนึงค่ะ
ต่อเติมแต่คาถาธรรมะ
ภูเขาทองที่เรากำลังใกล้จะถึงเนี่ยนะคะ เขาบอกว่ามีความสูงจากบริเวณด้านล่างที่เรากำลังจะขึ้นมาข้างบนเนี่ย
ลักษณะอย่าง
ถึงหนึ่งร้อยเมตรนะคะแล้วก็มีความกว้างโดยเส้นรอบผ่านศูนย์กลางเนี่ยประมาณห้าร้อย
ปรากฏอยู่ในบทสวดมนต์ เรียกว่าวิปัสสิยายน
เมตร
เป็นบทสวดมนต์ที่บาลีอยู่ว่าพระโลกนายก
โอ้โห สูงมากๆนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือความมีชื่อเสียงของภูเขาทองเนี่ย
ทรงประกอบด้วย คุณธรรมที่เป็นสมเด็จ
ที่โด่งดังไปทั่วโลกเพราะว่า
พิเศษ
เจดีย์ภูเขาทองเนี่ยมีเพียงไม่กี่แห่งในโลก
นี่ก็เป็น สำคัญ
นะคะ ยกตัวอย่าง
เวลาวันสงกรานต์ก็มีการเจริญ
อย่างเช่นที่จีน อินเดียพม่า ศรีลังกา
ในสถาน
ญี่ปุ่น แล้วก็ที่ไทยเท่านั้นและที่สำคัญ
เป็นการอำนวยอวยพร
ของไทยเรามี
ที่
เหนื่อยค่ะ มีการบรรจุพระบรมสารีริกธาตุด้วย นะคะ นี่แหละค่ะ ชมกันระหว่างทางขึ้นไปเราก็ยิ่งอยู่ที่สูงเราจะได้มีโอกาสเห็นทัศนียภาพของกรุงเทพมหานครโดยรอบด้วยนะคะ นี่ก็เป็น ที่อยู่เป็นบ้านคนที่อยู่บริเวณรอบๆ
วัดสะเกศนำมาจาก
พระบรมสารีริกธาตุจะอยู่ด้านบนนะคะ
รัชกาลที่สองรัชกาลที่
อีกนิดนึงค่ะ อีกนิดนึงค่ะ
และทรงมีความสำคัญต่อวัดสะเกศเป็นอย่างยิ่ง
ใกล้ถึงแล้วค่ะ บอกคุณผู้ชมนิดนึงก็แล้วกันค่ะว่า ถ้าเกิดว่าใครอยากมาสักการะมากราบขอพรนมัสการ ก็มาก่อนห้าโมงเย็นนะคะ คุณผู้ชมจะได้
ของพระองค์
ขึ้นไป เพราะว่าหลังห้าโมงเย็นก็จะปิดนะคะ ไม่ให้ขึ้นมา
ทุกวันทุกวัน เวลาสำหรับการบรรยายในวันนี้ได้สิ้นสุดลง
โอ้
จึงขอยุติ
นี่คุณผู้ชมมุมนี้ค่ะ เรามองไปทางด้านนู้น จำได้ไหมคะว่าตรงนู้นคืออะไร <laughs> ที่เรามองขึ้นมาจากทางด้านบน ตรงนู้นคือพระวิหารนะคะ ขยับไปทางด้านนู้นก็เป็นพระอุโบสถของวัดสระเกศนั่นเอง เนี่ยแหละค่ะ เมื่อสักครู่นี้เรามองจากด้านล่างขึ้นมา แต่ตอนนี้อยู่ด้านบนนะคะ อีกนิดเดียวเท่านั้น อากาศเริ่มเย็นสบายๆคุณผู้ชม
พูดเรื่องมงคลเล่าว่ายาต่างๆกัน
ถ้าเกิดว่าเรามีโอกาสได้มาจริงๆก็
เกิดมาในโลกนี้ ที่ว่าอยู่ตัวคนเดียวนั้น
จะพุทโธในใจ เพื่อเป็นการทำสมาธิ
พูด
หายใจเข้าพุทหายใจออกโธอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เป็นการเจริญภาวนาวิปัสสนา ด้วยการเดินจงกรมขึ้นมา ก็ได้เขาเรียกว่าสร้างบุญสร้างกุศลไปด้วยนี่ มาจนถึงแล้ว เย้ ถึงแล้วค่ะ เอาเลยคุณผู้ชม นี่ มาถึงแล้วค่ะ เอาล่ะ ถึงแล้วนะคะ เดี๋ยว หลวงพี่ขาอันนี้ไว้ตรงไหนเจ้าคะ อ๋อ ต้องขึ้นไปด้านบนด้วยตัวเอง นะคะ นั้นขออนุญาต ครับนมัสการหลวงพี่ เอ่อ หลวงพี่คะ พระพุทธรูปองค์นี้คือพระพุทธรูป ชื่อว่าอะไรคะ ถามถามอ๋อ หลวงพี่สวัสดีค่ะ อ๋อ เรียนถามประวัติความเป็นมาของหลวงพี่หน่อยค่ะ เมื่อกี้นี้ขอหลวงพี่ประหลัดขึ้นมาถ่ายทำด้านบนค่ะ พอดีขึ้นมาแล้วก็เลยอยากทราบประวัติเล็กน้อย นี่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 ที่นี่แหละค่ะว่าอย่างอย่างพระพุทธรูปองค์นี้ที่เราเห็นนี้คลิกชื่อว่าอะไรเจ้าคะ อ๋อ อ๋อไม่ได้ดูโอเคค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูดีกว่า ใกล้ๆ ขอบคุณนะคะ นี่มาถึงแล้ว พระพุทธนิมิตวิชิตมารโมลีศรีสันเพชรบรมไตรโลกนาถคุณผู้ชม เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะ ก็บริเวณทั้งหมดตรงนี้ ยังมีอะไรที่น่าสนใจอีกนะคะ ที่ภูเขาทองนะคะ เดี๋ยวเราพักสักครู่หนึ่งเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาอยู่บริเวณเนี่ยแหละค่ะ ด้านบนเจดีย์ภูเขาทอง จะมีอะไรบ้างนั้นติดตามช่วงหน้าค่ะ